สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเจมฟูโซบอดินนะพี่น้อง วันนี้ก็ได้มาทำการนะดันล้มคันนานะพี่น้องเนี่ยฮะอยู่ด้านหลังเนี่ยที่ว่าผมจ้างแมคโครเสกเก่งมาปั้นไว้ฮะก็วันนี้มากับเจ้ารถไถฟอร์ดนะพี่น้องกับเจ้าหกพันหกฮะ ก็มาเหมือนเดิมฮะแพ็คครู่ <laughs> ก็นี่ฮะก็ผมได้ปั้นคันไว้บริเวณรอบนานะพื้นที่ตรงนี้ก็ยี่สิบแปดไร่นะพี่น้อง ก็เดี๋ยวจะทำการเนี่ยฮะล้มคัน เราผมจะค่อยๆดัน ดันออกก่อนฮะเพื่อว่าจะให้รถได้วิ่งผ่านกัน ไปฮะเดี๋ยวไปชมตอนดันด้วยกันนะพี่น้องว่าจะเป็นยังไงฮะ ไปฮะไปดันมาพร้อมกันเลยครับเพื่อนๆก็มาเพื่อนๆครับวันนี้ก็มาวันว่างๆนะ มาสับ คันนาลงเลยครับพี่น้อง พื้นที่มันแคบด้วยนะต้องค่อยๆ งัดออกทีละหน่อยอะ ข้างล่างก็จะชื้นๆด้วยเดี๋ยวลงไปข้างล่างจะขึ้นไม่ได้นะ ต้องค่อยๆงัดออกทีละหน่อยอะ แต่เย็นๆนะ ก็ไม่ได้ทำตัว เขียงใบมีดมาซะด้วยนะก็เลยต้องดันขูดเอา เดี๋ยวค่อยงัดออกกันหน่อย เพื่อให้รถวิ่งผ่านได้นะ ก็อาจจะดันไม่เก่งนะพี่น้อง ต้องขออภัยณที่นี้ด้วย เพื่อนๆจะเห็นเปล่าฮะ ต้องค่อยๆดันงัดก้อนใหญ่ๆออกก่อนนะ ค่อยๆแซะเข้าไปอะ ครับนี่ก็มาชมฮะผลงานที่ผมดันไว้ครับพี่น้องนี่ฮะก็ได้ประมาณนี้นะ ก็ยังไม่เดี๋ยวเราต้องมาปรับอีกทีนึงดันข้างล่างทีครับแล้วก็เดี๋ยวดัน ฝั่งนามาช่วย แล้วเดี๋ยวปรับด้านข้างนี้ออกครับเดี๋ยวใช้ผานไถเอาก็คือว่าดันให้รถวิ่งผ่านได้ก่อนครับ นี่ฮะก็ใช้เวลาไปประมาณชั่วโมงนึง ชั่วโมงหน่อยๆฮะนู่นฮะมาจากตรงนู้นมาถึงตรงช่วงระยะตรงนี้ฮะ ก็ได้อยู่ประมาณร้อยร้อยเมตร ร้อยสองร้อยเมตรประมาณนี้ฮะ กะระยะสายตา ก็อย่าลืมครับใครถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะกับช่องเจมฟูโซบอดินนะ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ก็คลิปหน้าผมจะมีอะไรให้ทุกคนดูนั้นก็รอติดตามชมครับก็ฝากไว้ด้วยครับกับช่องเจมฟูโซบอดินนะพี่น้อง ครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ